สวัสดีค่ะ ช่องแผ่นดินเกษตรค่ะ มื้อนี้ก็พามาเฮ็ดเห็ดฟางกองเตี้ยแบบเทราดง่ายๆเด้อค่ะ ปูผ้ายางเด้อค่ะสูตรนี้ เอากากมันมาเทใส่ผ้ายางที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้พื้นเท่าๆกัน เอาค่อนข้างหนาแหน่เด้อค่ะกากมัน จากนั้นก็โรยปูนขาว โรยปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า แล้วก็โรยปุ๋ยคอกค่ะ สูตรเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมเชื้อเห็ดค่ะ เชื้อเห็ดที่เราย่องแล้วก็ใส่อาหารถุงเหลืองแล้วก็แป้ง คนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำแปลงที่ว่าเราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็โรยเชื้อเห็ดแล้วก็รดน้ำอีกทีหนึ่งเด้อค่ะ ให้ชุ่มๆ จากนั้นก็ปักโกงค่ะ คลุมผ้ายางปิดให้มิดชิดไว้สามมื้อเด้อค่ะ ปกหลังด้วยฟาง บริเวณรอบๆแปลงก็รดน้ำให้ชุ่มเด้อค่ะ พอสามมื้อแล้วก็เปิดให้อากาศ แล้วก็รดน้ำตัดใยเห็ดค่ะ จากนั้นก็มาเปิดให้อากาศเช้าแลงเช้าแลงแบบนี้ค่ะ จากนั้นบ่เกินสิบมื้อค่ะ เห็ดก็เริ่มสิออกให้เราได้กินแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายง่ายค่ะแบบเทราด ผลผลิตอาจจะบ่ดีเท่าแบบเหยียบบล็อก แต่ว่าก็เฮ็ดง่าย แล้วก็ช่วงนี้อากาศกำลังพอดีค่ะ มีฝนโรยหน่อยหน่อย เห็ดมักอากาศแบบนี้ก็ฟ้าวเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลก์กดแชร์ให้ช่องแผ่นดินเกษตรแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ